มาครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็จะพามาทำการ แกะหอย แกะหอยจอบนะครับ หรือว่าโอตาเตะเมืองไทยนะครับ ผมเราจะใช้มีดแบบนี้นะ นะครับผมแล้วก็ทางที่ดีก็คือต้องใส่ถุงมือไว้ด้วยนะครับผม เขาจะมี เอ็น อยู่สองจุดนะครับ เอ็น จะอยู่บริเวณจุดนี้นะครับผม เอ็น ที่ยึด เปลือกของเขานะครับ อยู่จุดนี้ แล้วก็ เอ็น ที่เราทานอยู่บริเวณจุดนี้นะครับผม เอ็น ก็คือมีอยู่สองจุด จุดนี้กับจุดนี้นะครับผม จุดนี้คือยึดเปลือกไว้ค่อนข้างแน่น จุดนี้ก็ยึดเปลือกไว้เช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นจุดที่ เอ็น ใหญ่แล้วก็อร่อยนะครับ แล้วก็มีราคาสูงก็คืออยู่บริเวณนี้นะครับผม อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะเอาปลายมีดนะครับผม แหย่เข้าไปในซองซองนี้ก่อนนะครับผม เพื่อตัด เอ็น จุดนี้ก่อนนะ นี่ครับผม ตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้ เราก็จะใช้ปลายมีดนะครับผม สอดเข้าไปด้านในเปลือกให้ถึงบริเวณนี้นะครับ เพื่อที่จะ อ่า แล้วก็พยายามเอาคมมีดนะครับ ให้ชิดกับเปลือกให้มากที่สุดนะครับ เพื่อตัดเอ็นนะครับผม เพื่อไม่ให้ เพื่อให้เอ็นสึกหรอน้อยที่สุดนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ ผมเรียนรู้มาเองนะครับผม นี่นะครับผม นี่ พอเราตัดขาด เอ็นเขาก็จะเปิดแบบนี้นะครับ เขาก็จะเปิดได้แบบนี้ นี่นะครับ ให้ดูอีกนิดนึง นี่นะครับ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย บริเวณ จุดนี้ครับผม เนี่ยคือบริเวณ เอ็น ของเขาเนี่ย อันนี้คือ เอ็น ของเขา ที่มีราคาค่อนข้างสูงคือตัวนี้นะครับผม นี่ครับผม แล้วก็จะปาด กิโลละหลายร้อยบาทนะครับ ถ้าขึ้นภัตตาคารนี้ราคาเป็นพันเลยนะครับ นี่นะครับผม นี่คือเอ็นของเขา เห็นไหม อร่อยมากนะครับผม เขาเรียกว่า โอตาเตะเมืองไทยนะครับผม โอตาเตะเมืองไทยนะ นี่ อันนี้ก็จบละ ตัวต่อไปเลยนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ ตัวต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวหก ตัวต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อย อืม โอ้โห อันนี้ขาดนะครับ นี่ครับผม วันนี้เราได้มาประมาณแปดตัวนะครับ แล้วก็ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เพราะว่า แล้วก็อยู่บริเวณที่เป็นช่วงน้ำลึกด้วยนะครับ นี่นะครับ ผมไม่เคยทานตัวเขานะครับ ถ้าเกิดใครที่เคยทานตัวก็แนะนำหน่อยนะครับ ผมรู้สึกว่าตัวเขาจะเหมือนหอยแมงภู่ จะเป็นสไตล์แนวหอยแมงภู่นะครับผม ใครเคยทานหรือว่าต้องทำยังไงทานแนะนำหน่อยนะครับ ดูสิ ดูเอ็นมันสิครับ เอ็นหอยจอบที่ราคาแสนแพงนะครับ แต่ก็หายากนะครับ ผมบอกเลยว่าหายากมาก ไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ น้ำต้องลงในระดับแบบลงเยอะจริงๆนะครับ ถึงจะเดินหาได้นะครับผม ถ้าน้ำลงไม่เยอะนี่หาไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่มีประสบการณ์การหานี่แบบ ผมบอกเลยว่าหาไม่ได้ ผมบอกเลยว่าหาไม่ได้ ตัวผมเองก็แรกๆก็ไม่รู้จักหรอกครับ แต่ว่าก็เริ่มมีพี่เขาแนะนำนะครับ ผมก็ได้อาศัยว่า เรา มีคนแนะนำแล้วเราก็พยายามที่จะเรียนรู้นะครับ อืม ตัวนี้เบิ่มเลย นะครับ อืม ตัวใหญ่ตัวอ้วนมากเลยนะครับ ตัวเมียตัวสุดท้ายแล้ว คลิปที่แล้วเราได้แค่ตัวเดียว แต่ว่าคลิปนี้เราได้แปดตัวแบบเจอแบบฟุกๆจุกๆมากนะครับผม รู้สึกแบบโชคดีมาก รู้สึกว่าตัวเองจะโชคดีมาก เวลาเจอ นะครับ อืม นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวเมียเหลือตัวผู้นะครับผม ลักษณะตัวผู้จะเป็นแบบนี้นะครับผมจะเป็นไม่เหมือนกันกับตัวเมียนะตัวเมียจะอ้วนๆ ตัวผู้จะเรียวๆแหลมๆแบบนี้นะครับแต่ที่เอาตัวผู้ตัวนี้เพราะว่ามันตัวใหญ่นะครับแต่จริงๆตัวผู้เขาก็ไม่ได้มีเอ็นใหญ่เหมือนตัวเมียนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดู วิธีการปอกก็คล้ายๆกันนะครับ วิธีการแกะก็คล้ายๆกันนะ ตัวผู้ตัวเมีย นี่นะครับ ตัวผู้นะครับผม เอ็น ตัวผู้ตัวถ้าตัวใหญ่เขาก็จะมี เอ็น ประมาณเนี้ย แต่ว่าจะสู้ตัวเมียไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวเมียจะ เอ็น ใหญ่กว่านะครับ นี่ นี่บริเวณ เอ็น ของเขา เนี่ยนะครับ เราจะแยกออกนะครับผม ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็น เอ็น ของเขาเหมือนกันนะครับผมกินได้เหมือนกัน แต่ว่าผมจะเก็บตัวเขาไว้ก่อนนะครับ ยังไงก็ยังไม่ทิ้งนะครับผม หรือว่าใครมี รู้ว่าตัวเขาเอาไปทำอะไรกินก็เม้นแนะนำบอกหน่อยนะครับ นี่ครับ เพราะว่าผมจะยังไม่ได้ทานตอนนี้หรอก ผมจะเก็บเอาตัวนี้แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในช่องฟรีซก่อนนะครับผม ในตู้ฟรีซ เมื่อไหร่ที่เราอยากจะกินเราก็เก็บมาทาน เอาออกมาทานนะครับ ตัวนี้สีแปลกๆ น่าจะอายุเยอะแล้วก็เลยสีเปลี่ยนนะครับผม เนี่ยตัวผู้ ตัวผู้จะเล็กหน่อยครับผม ตัวผู้จะเล็กนิดนึง ถ้าตัวเมียเนี่ยครับผม ตัวเมียอันเบิ่มเลย เอ็นตัวเมีย นะครับ นี่ครับ ได้ละ เอ็นหอยจอบนะครับ เอาไปเก็บใส่ในตู้ฟรีซไว้นะครับ เวลาอยากจะทานเราค่อยเอามาทำกับข้าวทาน ไม่ว่าจะเป็นผัดฉ่าก็ทำได้นะครับ ผัดฉ่าอร่อยมาก แซ่บเวอร์ โอเคนะครับผม ความรู้กันเล็กๆน้อยๆนะครับ แบ่งปันความรู้กันหน่อยนะครับผมวิธีการปอกหอยจอบสำหรับตัวผมเองที่เรียนรู้มาเช่นเดียวกันนะครับ ถูกผิดยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง ตามประสา Channel ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกับรายการวิถีชนใหม่นะครับ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ